สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของ ลาวพัฒนาลาวพัฒนาจะเป็นสรุปทุกเซียนเนาะค่ะทุกทุกเซียนสรุปทุกเซียนก็จะมีปู่ศูนย์เจ็ดปู่โคราชอปอยเป็ดลุงทรงอสุพรรณบ่อพาโชคโอ้หลายหลากหลายพ่อแม่พี่น้องแมวน้อยนำโชคพวกนั้นเนาะที่เข้าไปสองงวดติดสองงวดติดผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองจังไดก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนเนาะค่ะแล้วก็เจ๊ตาพารวยก็อยู่ในคลิปนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขเอามาแค่เป็นแนวทางจังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนที่ให้มาเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเป็นฟ้าวฟ้าวฟังฟังพ่อแม่พี่น้องเลยบรรยากาศทางนี้ล่มแรงเดี๋ยวนี้ช่วงนี้อากาศฝนมีฟ้ามีฝน เอ่อไปใส่มาใส่โปรดระวังเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เดินทางไกลคือกันมาดามก็ได้อะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของแมวน้อยนำโชคนะคะ เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องลงคลิปให้แล้วเนาะสามงวดติดๆนะคะ แมวน้อยนำโชค สามงวดติดๆลงคลิปให้แล้วผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองให้แค่สี่หาง ให้แค่สี่หาง เข้าเต็มๆเข้าตัวเน้นตัวเจาะ สี่หางเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เข้าตัวกันเนาะ ให้สี่หางรวมตัวกันเป็นหกหางแต่ก็มีตัวเน้นตัวจอให้ งวดนี้ก็เข้าตัวเน้นตัวจอเด้อค่ะ สามงวดติดติดผู้ใดเป็นแฟนคลับ แมวน้อยนำโชคจับตามองมื้อนี้เฮามาไปยาวๆนำกันเลยเนาะมาดามจะสรุปให้ทุกเซียนเลยนะ เป็นในคลิปนี้เนาะยกเว้นเจ็ดเซียนดังเพราะว่ามื้อนี้จะเข้า ในจังหวัดพ่อแม่พี่น้องต้องรีบทำงานแต่เช้าแต่ดึกเนาะ แล้วก็สิไปธุระ อ่ะเฮามาติดตามชมว่าของ แมวน้อยนำโชคจะเข้าจะปังอีกไหมแมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง สองกับแปดสองตัว สี่หาง สองแปด สองเก้าสามแปดสามเก้ากันจะเป็น แปดหกสามสองนะคะสามตัวสองหาง สามสองเก้าสามสองแปด วันนี้วันที่สามเด้อค่ะอ้าวแคปหน้าจอสองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่สองแปดสองเก้าแปดสามสามตัวเน้นหางเดียว สามสองเก้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามแมวน้อยนำโชคกราบขอบบุญขอบคุณแมวน้อยนำโชคเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะกราบขอบพระคุณหลายหลาย ต่อไปเป็นของแม่ มารวยของแม่มารวยกับสองงวดติดเนาะค่ะเนาะลงคลิปให้แล้วเหมือนกัน ลงคลิปให้แล้วคือกัน สองงวดติด ลงประชันกันกับบ่อผ้าโชคเมื่อวานนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนอนดึกมื้อนี้ตื่นเช้าพ่อแม่พี่น้อง อัดคลิปอยู่นี่ตีสี่เด้อค่ะตีสี่กว่าๆเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามแม่ มารวย แม่มารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา หกกับเจ็ดสองตัวสิบหาง หกหนึ่งหกสองหกสี่หกเก้าหกห้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดห้า สองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่หกรูดที่หกเน้นไปที่หกหนึ่งหกสองหกสี่แล้วค่ะเน้นให้แค่สามหางพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามแม่มารวยวันนี้เนาะ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุญขอบคุณแม่มารวยเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของปู่ศูนย์เจ็ดของปู่ศูนย์เจ็ดก็ลงให้แล้วเรียบร้อย เข้าไปสองงวดติด มีแต่ภูเขาสองงวดติดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สรุปหลายเซียนนี่สุดยอดสุดปัง มื้อนี้มาติดตามผู้ใดเป็นแฟนคลับของปู่ศูนย์เจ็ดอย่าลืมว่าเข้าตรงๆลงคลิปให้แล้วเนาะ เข้าตรงๆจังสี่เลยพ่อแม่พี่น้องสองงวดติด ของปู่ศูนย์เจ็ดวันนี้ วันใหม่ไปใหม่อีกถ้าใครยังบ่ทันได้ตามเนาะ เก้าสี่ตรงๆแล้วก็สองสี่ตรงๆวันนี้ วันใหม่วันที่สาม เดือนสามพ่อแม่พี่น้อง ปู่ศูนย์เจ็ดให้มารูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งห้ากับหกสองตัวเก้าหาง สองตัวเก้าหางก็จะมีสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดหกหกหกเจ็ดหกแปด สองตัวเน้นไปที่สามหางเน้นไปที่หกรูดที่หก เน้นไปหกหกหกเจ็ดแล้วก็หกแปดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่ศูนย์เจ็ด ยังได้กระกราบขอบคุณขอบคุณปู่หลายๆเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแคปหน้าจอแล้วไปเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องไวๆเด้อ เอาให้ทันเอาให้ทัน เอาให้ทันเอาให้ทันเอาบ่ทันบ่บ่ได้ตามหมู่เด้อของไผสิเข้าสิปังเนาะมื้อนี้ เอาบางท่านบางคนว่าตามผู้นึงออกผู้นึงเนาะ ของปู่โคราชค่ะของปู่โคราชต่อไปเข้าไปเต็มเต็มได้แปดเก้าตรงๆ งวดนี้ งวดที่ผ่านมากับสามเก้าตรงๆสองงวดติด ลงคลิปให้แล้วประชันกับปู่ศูนย์เจ็ด เมื่อคืนนี้เนาะ เอามื้อนี้ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้เบิ่งมาเบิ่งไปพร้อมๆกัน ปู่ศูนย์ปู่โคราชให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาเก้ากับศูนย์สองตัวเก้าหาง แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง เน้นที่ศูนย์รูดที่ศูนย์เน้นไปสองตัวสามหางก็จะมีศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง อันนี้มาดามเลยบ่เน้นให้เด้อเพราะว่าเอาลัก เอาลักนี่เป็นเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ห้าร้อยออกเอาไว้เนี่ยเด้ออ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่ โคราชกราบขอบบุญขอบคุณปู่โคราชเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะต่อไปเป็นของอสุพรรณ จัดเร็วๆเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวแคปหน้าจอสิเอาของผู้ใดแคปของผู้นั้นเนาะ ของอสุพรรณให้มาวันนี้รูดเพราะว่าของอสุพรรณกับสองงวดติด เข้าไปตรงๆนะคะแปดเก้า แล้วก็สองสี่ตัวเน้นตัวเจาะ สองงวดติดๆลงคลิปให้แล้วประชันกับอปอยเปตเนาะ เมื่อวานนี้พ่อแม่พี่น้องโหทำงานหูดับตับใหม่พ่อแม่พี่น้องเลย มื้อนี้มาติดตามชมถ้าใครยังไม่ได้ชมเนาะอสุพรรณให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งศูนย์กับสามสองตัวเลขวิ่นเพิ่นก็จะมีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้ามีหกสองตัวหกหางสี่สาม หนึ่งสามสองสามสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ตัวกันตัวเบิ้ลจะเป็นศูนย์ศูนย์สามสามสามตัวสองหาง ก็จะมีสามศูนย์สาม สามหนึ่งสาม ศูนย์อันนี้สี่ตัวด้วยค่ะศูนย์สาม หนึ่งสามแคปหน้าจอถ้าใครจะตามอสุพรรณเนาะ เน้นให้แค่สองหางเข่าเต็มๆด้วยค่ะ งวดนี้เน้นให้ที่สี่สามหนึ่งสามสามตัวเน้นทั้งสองหาง สามศูนย์สามสามหนึ่งสามสี่ตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของอสุพรรณแล้วไปต่อเป็นของ เป็นของอปอยเป็ดดาราหนักบูพ่อแม่พี่น้องอปอยเป็ดก็ลงคลิปให้แล้วเนาะลงประชันกันกับอสุพรรณหมู่วันแต่ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามชม มื้อนี้เฮามาติดตามชมไปพร้อมๆกันเพราะของอปอยเป็ดเข้าตัวเน้นตัวเจาะให้แค่สี่หาง เก้าสาม เข้าตัวเน้นตัวเจาะให้เก้าเม็ดเดียวเข้าเฉยพ่อแม่พี่น้อง คันผู้ใดยังบ่ได้ติดตามชมมื้อนี้มาติดตามชมไปนำกัน ให้เม็ดเดียวเหมือนเดิม วิ่งแปดเม็ดเดียว สองตัวสี่หาง แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดห้าแปดแปด สามหางเพิ่งพ่อแม่พี่น้อง สามตัวสองหางหนึ่งแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ด สองตัวเน้นหางเดียวแขนแขนรูดที่แปดเน้นที่แปดเน้นไปที่แปดเจ็ด สามตัวเน้นหางเดียวหนึ่งแปดเจ็ดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของอปอยเปตวันนี้ สำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมาว่า อัน แรกเดือนประจำวันเน้นหลักหน่วยนะหน่วยบนหรือหน่วยล่างมาสั่นว่า เน้นล่างกันบนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเน้นล่างกันบน เพราะว่าถ้าล่างถ้าหลักหน่วยล่างมาหลักร้อยมาแน่นอนอันผู้ใดละมีหลักสิบแม่นๆจับใส่ บนเนี่ยอาจจะแตกสามตัวมือนี้เนาะเป็นล่างสังหรณ์ เลขเด่นประจำวันอ่ะต่อไปเป็นของ บัวพาโชคบัวพาโชคก็ลงคลิปให้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสามงวดติดติดแล้วงวดที่สี่ถือว่ายังไม่หลุดเนาะ ของบัวพาโชคลงประชันกันกับ แม่มารวยเมื่อวานนี้เนาะ ของบัวพาโชคเดินดีเด้อสายวิ่งสายรูด เพิ่นอยากได้เมื่อวานเฮ็ดให้เบิ่งหมดแล้วประวัติเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คงจะเห็นแล้วประวัติถ้าผู้ใดเข้าไปเบิ่งคลิปเดียว ลงให้กับแม่มารวยเนาะ บัวพาโชคให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้หนึ่งกับศูนย์สองตัวสี่หางก็จะมีหนึ่งสองหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ สามตัวเน้นเออสองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่หนึ่งรูดที่หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งหนึ่ง เอาเน้นหนึ่งสุดๆพ่อแม่พี่น้องจับตามองว่าของเพิ่นสิผ่านบ่สิเข้าสิปังบ่เพราะว่าของเพิ่นนี่สองตัวมาตัว มาให้เห็นแน่นอน มื้อนี้มาไปใหม่บัดอ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเด้ บ่รอช้าเด้ ทำเวลาพ่อแม่พี่น้องทำเวลา อ่ะต่อไปเป็นของลุงส่งเนาะ ของลุงส่งก็ถือว่าเขาว่าปังเนาะ ถือว่าเข้าว่าปังว่าผ่าน เพราะว่าของเพิ่นก็เคยเข้าเคยปังแม่พ่อแม่พี่น้อง งวดที่ผ่านมาขอโทษก็เอาไป นึกว่าของเพิ่นเข้าบ่เข้าเนาะ อ๋อของลุงส่งหลุดสองงวดแล้วบ่ ยี่สิบแปดยี่สิบหก เพราะว่าของลุงส่งก็ถือว่าเดินดีเนาะ นี่เด้เข้าเรื่องบนเรื่องล่างแล้วมาหลุดสองงวดเนาะ ของลุงส่งมื้อนี้มาจับตามอง วันนี้มาจับตามอง ผู้ใดเป็นแฟนคลับลุงส่งห้ามละสายตาเด้อมื้อนี้ ห้ามละสายตาเด้อมื้อนี้ เผลอปุ๊บเข้าปั๊บเด้อพ่อแม่พี่น้องลุงส่งให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สี่กับหนึ่งสองตัว หกหาง สี่หกสี่เจ็ด สี่แปด หนึ่งห้า หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสามตัวสามหางก็จะมีหกสี่เจ็ดสามสี่หก หกสี่แปด สองตัวเน้นสี่หางเน้นไปที่สี่หก สี่เจ็ดสี่แปด แล้วก็เจ็ดหนึ่ง สามตัวเน้นหมดเลย เน้นที่สี่รูดที่สี่แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะ เอามื้อนี้เอามาร่วมกันหมดเลยพ่อแม่พี่น้องทั้งเซียนใหม่และเซียนเก่าเนาะ เพราะว่า จะได้อันไปทำธุระ ก็เลยสรุปโค้งสุดท้ายให้หมดเลยเนาะของเซียนซุ่ม ของเซียนซุ่มถือว่ายังบ่หลุด ให้มาเพิ่งไม่กี่งวดเนาะ งวดก่อนหน้านั้นเข้าไปที่เก้าสี่ตัวเน้นตัวเจาะให้แค่สี่หางเด้อค่ะ ให้แค่สี่หางและงวดที่ผ่านมาสองกับสามมาทั้งบนทั้งล่างจับตามองตัววิ่งตัวรูดของเพิ่น ให้จับคู่ให้ไม่ถึงเนาะเฉียด มื้อนี้จับตามอง มื้อนี้จับตามอง เบิ่งให้จบคลิปเด้อค่ะจะได้เห็นทุกคนเนาะ เซียนซุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาหกกับเจ็ดสองตัวสี่หาง หกแปดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าตัวกันก็จะเป็นหกศูนย์เจ็ดศูนย์เบิ่งตัวกันนำนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สามตัวสี่หางก็จะมีเจ็ดหกแปดเจ็ดหกเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด หกเจ็ดศูนย์สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่หกเก้าเจ็ดแปดสามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่เจ็ดหกแปดเจ็ดหกเก้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนซุ่มวันนี้แล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณเซียนซุ่มเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของชอชัยชาญ ของชอชัยชาญถือว่ายังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนและล่าง จับคู่ให้เฉียดให้เก้าสองออกเก้าสาม ตัววิ่งตัวรูดผ่านมาทั้งบนและล่างแล้วให้สองห้าออกสองสี่เมื่อนี้จับตามองเด้อเฉียดมากเลยชอชัยชาญให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาห้ากับศูนย์สองตัว หกหาง ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เบิ้ลจะเป็นห้าห้าศูนย์ศูนย์ สามตัวสี่หางก็จะมี ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สี่ ห้าห้าศูนย์ สองตัวเน้นสี่หาง เน้นไปที่ห้าศูนย์ ห้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สี่ สามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ห้าศูนย์ สอง ห้าศูนย์สาม โอ้ ห้าศูนย์สี่ค่ะ อ่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ เจตาพารวย ของเจตาพารวยก็ถือว่ายังบ่หลุด ถือว่ายังไม่หลุด ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นเมื่อนี้ผู้ใดสิไปจับตามอง เพราะว่าสายวิ่งสายรูดห้ามพลาดเด้อเจตาพารวยเด้อ ของเพิ่นเดินดีมากๆ อ่ะขอบบุญขอบคุณเจตาพารวย ที่นำแนวทางของเส้นเซียนมาวางแนวทางเนาะ อีกไม่นานก็จะได้ยินเสียงเจตาพารวยแล้ว ดีขึ้นทุกวันแล้วพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเจตาพารวยวันนี้ เจตาพารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาหนึ่งกับเจ็ดสองตัวสี่หาง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดสองเจ็ดสามเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหางก็จะมีหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่หนึ่งเจ็ดสามเอ้ยหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดสามสามตัวเน้นหางเดียวหนึ่งหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเจ๊ตาพารวยแล้วไปต่อเป็นของ เป็นของเจ๊ปากแดง เจ๊ปากแดงขอโทษขออภัยมือนี้บ่ผ่านเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เจ๊ตา โอ้เจ๊ปากแดงให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ศูนย์กับหก สองตัวหกหาง ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหกหนึ่งหกสองหกสาม เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์หกหกสามตัวสามหางโอ้สามตัวสี่หาง ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสองศูนย์หกสามหกหกศูนย์สองตัวเน้นสี่หาง เน้นไปที่ศูนย์หกศูนย์แปดหกหนึ่งหกสามสามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสามแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เจ๊ตาเอ้ยเจ๊ปากแดงโอ้ยเอาอีกแล้วเด้อบานนี้ เจ๊ตากับเจ๊ปากแดงมาอีกแล้วลงหน้าลงหลังแล้วซ้ำกันกับอสุพรรณกับอสุวรรณอีกแล้ว กับบอนำโชคอีกแล้วบอนำโชคกับแมวน้อยนำโชค หลงตลอดเลยพ่อแม่พี่น้องอ่ะความแก่ไม่ปราณีใครคือเพิ่นว่าบ่ฮึ ของอเพชรไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่เนาะอเพชรให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สี่กับเก้าสองตัวหกหาง สี่หนึ่งสี่สองสี่สาม เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก กันตัวเอ้ยตัวเบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่เก้าเก้าสามตัว สี่หาง เก้าสี่หนึ่งเก้าสี่สองเก้าสี่สามเก้าเก้าสี่สองตัวเน้น สี่หาง เน้นไปที่เก้าที่สี่หนึ่ง สี่สาม เก้าสี่เก้าหกสามตัวเน้นสองหางเน้นไปที่เก้าสี่หนึ่งเก้าเก้าสี่เด้อค่ะ อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอเพชรชอบของผู้ใดจิ้มของผู้นั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกราบขอบบุญขอบคุณของอเพชรเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็น เอ่อ เซียนชนะเนาะ ของเซียนชนะไม่ผ่านงวดที่ผ่านมางวดก้อนของเพิ่นเข่าเด้เนาะ ของเซียนชนะงวดก้อนเข่าเด้ แม่นบ่ แม่นเนาะเข้าไปที่สี่เก้าเก้าสี่เข้าตัวกลับ งวดนี้ให้มาหน่อยกว่าเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาจับตามองงวดนี้ให้มาแค่ หกหางนะคะ ให้มาแค่หกหาง แต่ไม่เน้น แต่บอเน้นให้จักหางพ่อแม่พี่น้อง เซียนชนะให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา เด่นค่ะเด่นหนึ่งเออมีมีห้ามีศูนย์มีหนึ่ง บนอย่างเดียวว่าสั่นเพิ่นว่า บ่เกี่ยวกับล่างเด้อบนแต่บนเน้นให้ บนอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับล่าง ศูนย์สอง ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็ห้าเจ็ดเบิ้ลจะเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าห้าอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตาม ของเซียนชนะเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใครกับขอบคุญขอบคุณเซียนชนะเด้อที่ให้ตัวเลข แนวทางมาด้างทั้งช่องเนาะ เป็นของหลวงพี่แขกหลวงพี่แขกขาดเรียนมือหนึ่งเนาะ หลวงพี่แขกขาดเรียนมือนี้มาแล้วผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองหลวงพี่แขกให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งเก้ากับสอง เลขวินเพิ่นก็มีเก้ามีสองมีหนึ่งมีสี่เนาะค่ะเนาะสองตัวสี่หางเน้นๆแข็งๆเน้นทุกหางเนาะค่ะเนาะ เก้าสอง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเก้าด้วยค่ะ สามตัวสามหาง สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งเก้า สี่สองเก้า แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ หลวงพี่แขกกราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่แขกด้วยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนทุกท่านที่ให้ ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเหมือนกันเนาะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ